ออกมาแล้วแงยามออกมาแล้วฮอีแดงไทยอีแจงไทยอืมเฮ้ยมาดูดมาดมกันมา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 สเลแหลนแตกไปเลยเนะมันยา ปิดแล้วปิดหัวแล้วแต่งไทยไม่ใช่ไปจำชิบเงาฮือกันบอกตรงนี่ผู้บ้งงูน้อยเลยหฮือเซ้นฮอดเอื้อฮอดอายเพิ่นเส้นฮอดเอื้อฮอดอายเพิ่นเอ้ยขึ้นมาไวแท้ยังบ่ทันในห้องซ้ำมาหนีขึ้นมาเองแล้วบ่อิ่มแล้วบ่ทองเป่งเอื้องเรื่องเรื่องไปเชิญเข้าคอกบ้านนี้แบบนี้แล้วเอามาไปเ้าก็ได้ ไปตี้เออบักเตี้ยเด็กขาขอกูก็ยังไม่มาซ้ำอ่มดกขีก็ยังมาเลงเออองเด้อนอยคนเนทางยืนทางอันยืนตะลุมมันก็ลงขึ้นมาขี่ทางมาสวมขี้เนาะอตงหน้าแปบจังคือุพ้พากันขี่พากันอยู่ใส่นาะแบบนี้ดูดดุดด

อย,ยู่ใชบนีเถึงไทยี่ากันมาเต็มอยู่แต่พี่เนาะโอ้ยโ้แล่นแล้ผู้แล่นขึ้นแล้วอ,อ,อุดอุดอด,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 ดุดุดุดงบ่ใชาว่วห

ดุดด,ดุดมาอยู่ในหมู่เลยแม่มันนี้ปล่อยลงมาตอนเที่ยงมันนี้ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วสีไล่ขึ้นแล้วมันนี้สีห้องขึ้นแล้วพากันกินเบงองลูกลูกอยู่ ันก็ได้เดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้หมูหน้อยครบเดือนมื้อนี้พอดีครบหนึ่งเดือนพอดีอแม่เพป็นกินอยู่พุ่งแม่เพป็นตากระดุดกินหัวหน่าเลี้ยงใครลูกดีที่สุดพี่น้อยซั่งนี้กะตัวละห้าร้อยอะได้เดือนหนึ่งก็ได้ษก็รับซื้อ ตัวละห้าร้อยเดี๋ยวลูกมันมพ่อ้าแม่้ามารับซื้อพ่อพัน,พนเ่าขายออกไปแล้วพอพันมันแบบเตงโมกับเพชรพ่อพันและไปซื้อเพชรพ่อพันแล้วเพราะว่าเฮ้าโว่ให้มันประสูจน์ท่นกันเองมันสิตัวน้อยมันย่อก็เลยขายออกไป ด่ดดดางอีด่างโบเห็นอีด่างจะไปสายวุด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 เฮียเห็ดโบเห็นตีด่างมู่เพิ่นเห็นมดอีด่างเฮียอีกแล้วไม่ด่างลักอ้ออีเดีสำคัญได้ด่างดื้อเด้อ

<laughs> muo vẫn à à. như ben guim ben con phun chắc, bay sai sợ dang phun, qua muo thâu đặc, bay bền thâu đặc bay dán nhằng. đây là buổi hẹn đây đang nào. đang chúc cua nhà nhìn nhưo. siêng cái <laughs> nó siêng nó nhầm siêng ngu nói hóng anh cọp quát này siêng nhầm hôi nhả nói mẹ quên gấp ưỡn đang coi đang say nó อยู่ใส่น้ดดางเลยมู่เขอยู่นี่เพิ่นคือแตกมูแทะโอ้ดุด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 ด ท้ายกำลังมูอิทุลอดเดยบุแม่นลักออกละบุหมูน้อยนะขึ้นไปบริบเวณมูน้อย โอน้ำพอจะเลาะจะหละตื่นแล้วผูกเออเปียกมาเลย Ừ, tên hay Giờ kì túm mà tha mù đấy Bấy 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 Giờ kì túm mà tha mua ừ. Hãy Nó Yeah. <laughs> ด่างมาแล้วมาใส่ด่างผู้เพมาใส่ท้องเขาสิระเบิดไปด่ากันดูกินหัวหน่าหัวหน่ากับหัวห้าว่จังหมูน้อยอูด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 มาแล้วไม่ได้เสียงอยู่้นอหลังหญ้าสูงหลายเดี๋เวดู ใช้หมูน้อยคือเสียงูมาแล้วอีด่างมาเลยอือเอ้าหมูน้อยไปเพี่แไปใส่แล้ว เจักเห็นเห็นตัวนั้นอยู่น้ำมันสีน้ำตาลนั้นเห็นอยู่กับมันแม่กับเอ้ยโอ้ขึ้นมาให้เทึงแล้วหมูน้อยอ่าตัวจะขึ้นมาพีลวพี่ผูผูขึ้นไปแล้วก็ลบลงมาอีกมู่มู่ขึ้นน้ำขึ้นไปแล้วมู่บู่ขึ้นน้ำลบลงมาอีก ไม่เพิ่นหั่นเร่ในแล่นยิ่งยิ่งอิงยิ่งยิ่งเพิ่นหากได้ครบเดือนหนึ่งวันนี้ได้เนาะดูดหากินนะว่ากันดูดหากินหัวหญ้าหอยเชลลีก็กินได้แห้งมากปุ๊บปั้วโหลดแต่แต่มันเปลือกพ่อยแล้วกินง่าย ไปยูไก่ผัดตื้นแล่นนองขึ้นแล้วค่ำแล้วอูดอูดอูดเพิ่งกระแล่นเลยแล้วอเออันจะขึ้นเพร่ะแหงแ้ล้อยนะเออ,อด,ด้างที่น้ำทีมขึ้นก้อนหมูหรอเปล่ามาแปบชั่วโมงเลยสุกินวัอนี้นะื่อกี่ตมเต็มนายด่าง ไปขึ้นขึ้นมาแต่งไทยขึ้นมานนไปไปไป,ไปอย่าขี้ต้มมาทาใช่มูมได้แต่งไทยเยอ้ยอเาขี้ต้มมาทาใช่มูมนี่จักแล้วไปไปไปขึ้น ไอตัวหน,นึ่งไงไอตัวหนึง่งบักดำนั่นนะังยังเหลือบักดำนั่นแหละบักดำขึ้นเผ่นอ้าวขึ้นไปกินยูเทิงก็บอกไปขึ้นไปกินเนาะกินยูข,ขอ,อกผู มาแล้วดำเล่นมาแล้วสิพากันขึ้นไปกินยูเทิงก็ขึ้นไปกินเด้หิวแหงบ้าข้นไข่จุดจอยก็ให้กินนมเลยเออหิวแหงเด้อซะลงมาตื่นเที่ยงให้กินนมไหมเน,หนาะจุดสิห้ามงแรงเลย ูดจะไปถือก็หัวนมต้องอาถือพอดีดูดหหัวนมอเพิ่มผู้นี้่อนี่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 นีานมึงแคมันกินหลายให้มันกินซะก่อนพักไปไปไปเดี๋ยวให้ลูกลูพังขึ้นไปกินงพูไ่ค่ำเลยไปไป ลูกไปแล้วเร็วเร็ยังบุลุกนอนเต็กอู้ดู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 ดลูกนะแม่แตงไทยซุ่มเบื่อซุ่มอายจะขึ้นไปท่าอยู่พุดแล้วพูเลี้ยงแถวอยู่ในคณา แตงไทยมันอิ่มขอให้โนลูกให้นอนนอนในลูกกินเด็กสองตัวนั่นคือไปถ่ายถึงแหละไม่มันจะขึ้นไปแล้วมันขึ้นมามันเหลวเข้าโคกแล้วเนาะแตงไทยมาแล้วเอ้าลูกน้อยเพื่อนผูว <laughs> nhà tập làng cho con theo mưa cho kín mà emkho pho à อ้อมันชิแตกแล้วกจายเบอแ,แตงไทยพอแล้วหมือนนี้น่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่างนี้ตั้ง่าชี้ขีบบนี้ห่านแมลี่ฮ้ยเมื่อเด้อ ไม่ยังดงังบอและดังเลยวันนี้เต็มที่กี่ด่างกี่ดื้อวันนี้บ่แม่น,นันลักออกบอฮะจักวาก่าลักออกไปจกักแลเพราะว่าหอมไ่เห็นแลทั้งนั้นเลยผัดไม่บันนี้ผัด พูดที่เห็นทั้งข้างเลยว่ามาลอยเข้ามาบุพเมื่อมาตั้งเถอะขี้มาเหีียวให้กันเบิ้งและป่านนี้นะยื้อท่องหน้าเป็นอย่างคือบุพเกันขี้กันเงยียวผู้โกงโกะอยู่กกงโกะไปโกงโกะมันละผู้มาขึ้นมาแล้วมาคือบันอนให้ลูกกินนมมาอยู่กลางท้องก็พักกันนอนอยึดตะขันสาพูนพักกัน กินนมก็ได้ไปแล้วแม่เพื่อนจะไปที่ได้แล้วมามาเช็คยอดมาครบเป็นย่งหนึ่งสองสาม,ม,มาสี่ห้าเอาเฮียไปใส่ไว้ตัวหนึ่งฮะเกลี่ยนห้า เออเนาะเออเสกยอดคบคบอ้าว่าบุญละบานี้ย่างสนั่นวันไหวได้เรตามหลังไหมยังบุอิ่มบ่ตอนอยู่ทุ่งนาขึ้นมาเติงแม่บุญย่อม่นนอนในกินนมเลยบานิมด่างท้องเป็นมุมันท้องมด่างท้องและตีตู่คือฮาวกระป๋องปีกนี่กินอิ่มหลายม้ามองหน้ามุม แลกักออกบัวแดงวันนี้นะคือหาบัเห็นไปเมื่อปลาลเราได้บานนี้นะเข้าคอ,อกได้อย่าไปออกคอ,อกได้บานี้เอาของมาเมืเ่อไหรบ่ผูกผูกเลยผูกแม่เขาจะให้กินนมแล้วเด้๋ยวผูกผูก